หลังจากที่เราวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการในการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนแล้วนะคะ ก็จะเป็นการนำไปสู่การที่เราจะค้นหาแนวทางหรือเลือกแนวทางในการจัดการเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนนะคะ อาจารย์ได้บอกไปแล้วว่าเราก่อนที่เราจะเลือกนะคะวิธีการไหนเนี่ยเรามีความจำเป็นจะต้องไปศึกษาข้อมูลนะคะหรือเรียนรู้จากผู้รู้นะคะอาจจะมาจากวง PLC นะคะซึ่งก็จะสามารถที่จะนำมาเป็นสารตั้งต้นในการที่จะมาต่อยอดในการพัฒนาผู้เรียนของเราได้ เป็นคุณความดีนะคะเป็นความงอกงามของ PLC ที่ทำให้ครูได้เรียนรู้ร่วมกันนั่นเองนะคะลองมาดูหลักการในการที่จะเลือกแนวทางในการจัดการเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาผู้เรียนนะคะ ประเด็นที่1เลยนะคะการทำงานวิชาชีพครูเนี่ยเราอยู่ภายใต้การที่เราจะต้องมีหลัก ในการจัดการเรียนรู้ในการออกแบบการเรียนรู้นะคะเราต้องรู้ว่าหลักที่เราจะนำมาใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะอาจารย์ยกตัวอย่างให้เห็นแผนภาพนี้นะคะแผนภาพนี้เนี่ยเราเรียกว่า TPAC Model นะคะซึ่งเป็น องค์ประกอบนะคะที่ครูเนี่ยนะคะสามารถนำไปใช้ในการวางแผนบทเรียนนะคะออกแบบบทเรียนแล้วก็จัดการเรียนรู้นะคะที่จะสะท้อนทั้งเรื่องของ ความเข้มแข็งทางวิชาชีพของเรานะคะแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงหรือการปรับตัวที่จะช่วยทำให้ผู้เรียนเนี่ยนะคะ การปรับตัวในการใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมาช่วยให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้นะคะแผนภาพนี้นะคะมีองค์ประกอบ3ส่วน ส่วนแรกนะคะก็จะเป็นตัวตนของคุณครูนะคะคำว่าตัวตนของคุณครูคืออะไรนะคะ ในวงกลมสีฟ้านะคะตัวตนของคุณครูหมายถึงคุณครูเนี่ยเป็นคุณครูที่เรียนจบศาสตร์สาขา ต่างๆนะคะคุณครูภาษาไทยคุณครูก็จะมีความแม่นยำในศาสตร์สาขาภาษาไทย คุณครูวิทยาศาสตร์ก็จะมีความแม่นยำในวิทยาศาสตร์ นี่คือสิ่งที่เราจะถ่ายทอดองค์ความรู้นะคะไปสู่นักเรียนของเรา ซึ่งการถ่ายทอดความรู้ไปสู่นักเรียนของเรามีความจำเป็นต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจที่แม่นยำนะคะสอดคล้องตามศาสตร์สาขาวิชาของเรา นะคะเราเรียกว่า Content Knowledge หรือ CK ต่อมานะคะวงกลมสีเขียว วงกลมสีเขียวอ่อนๆเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องของวิชาชีพครู นะคะที่ทำให้การเรียนรู้นะคะในชั้นเรียนเนี่ยมันมีประสิทธิภาพนะคะมันตอบโจทย์บริบทของผู้เรียนตอบโจทย์บริบทของสาระเนื้อหาและก็กิจกรรมนะคะนั่นก็คือการใช้ศาสตร์การสอนนะคะใช้เทคนิควิธีการใช้รูปแบบนะคะแล้วก็ใช้ วิธีการที่ใหม่ๆนะคะมาใช้ในการจัดการเรียนรู้นะคะเราเรียกว่า pedagogical knowledge นะคะหรือ PK นะคะสองส่วนนี้นะคะเป็นเนื้อตัวของครู แต่ยังไม่เพียงพอนะคะเนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยห้องเรียนของเราหรือโลกของเราผู้เรียนของเราอยู่ในโลกที่มันมีการใช้เรื่องของเทคโนโลยี และในเรื่องของระบบการศึกษาเองเราให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีในฐานะที่เป็นเครื่องมือในฐานะที่เป็นสื่อที่จะช่วยทำให้การเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะบรรลุตามเป้าหมายทำให้การจัดการเรียนรู้ของครูมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นก็คือเรื่องของ Technological Knowledge หรือ TK นั่นเองนะคะคุณครูลองหันไปมองดูกระบวนการที่เราได้ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ว่าสามารถที่จะสะท้อน3สิ่งนี้ได้อย่างชัดเจนหรือไม่นะคะ สิ่งไหนที่คุณครูได้นำมาใช้นะคะแล้วมันถูกพิสูจน์ว่ามันใช้ได้ผลนะคะอย่างเช่นตัววิธีสอนหรือรูปแบบการสอนตรงนี้เราเอามาใช้กับบริบทปัญหานี้มันใช้ได้จริงหรือเปล่านะคะ สาระเนื้อหาที่เราสื่อสารให้กับเด็กนะคะเป็นสาระเนื้อหาตาม concept ตามมโนทัศน์สำคัญที่เราได้เรียนรู้ฝึกฝนมานะคะถูกต้องแม่นยำแล้วหรือไม่ นะคะการใช้เทคโนโลยีนะคะใช้อย่างสัมพันธ์กันกับเป้าหมายบทเรียน ใช้แล้วสามารถเข้าถึงเด็กทุกๆคนหรือเปล่านะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องไปนำไปพิจารณานะคะสำหรับการเลือกแนวทางการจัดการเรียนรู้นะคะเป็นแนวทางกว้างๆนะคะคุณครูต้องพิจารณาตามศาสตร์สาขาของคุณครูเองนะคะ กรอบ TPACK Model ตัวนี้เป็นสิ่งที่จะสะท้อนว่าเมื่อคุณครูใช้ทั้ง3ส่วนนี้นะคะอย่างต่อเนื่อง มีการปรับปรุงพัฒนานะคะก็จะสะท้อนคำว่าสมรรถนะครูนะคะซึ่งเมื่อครูจัดการเรียนรู้อย่างมีสมรรถนะก็จะสะท้อนถึงสมรรถนะผู้เรียนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อีกอันนึงนะคะซึ่งก็จะเป็นแนวทางกว้างๆนะคะที่คุณครูสามารถที่จะนำไปใช้นะคะในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้หรือเลือกรูปแบบวิธีการต่างๆในการจัดการเรียนรู้นั่นก็คือเรื่องของ active learning นะคะคุณครูจะปรับการจัดการเรียนการสอนนะคะจากเดิมนะคะไปจากเดิมที่ผู้เรียนเป็นผู้รับความรู้ไปสู่ผู้เรียนเป็นผู้เรียนรู้เนี่ยนะคะผ่านกระบวนการผ่านแนวคิด active learning นะคะทำอย่างไรได้บ้างนะคะอาจารย์เสนอแนะ keyword สำคัญนะคะเพื่อที่จะเอาไปลองทบทวนดูว่าในกระบวนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ ที่คุณครูใช้เนี่ยนะคะมีสิ่งเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนนะคะคุณครูบางท่านอาจจะมีบริบทชั้นเรียนที่อาจจะใส่รูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่มีการแชร์มานะคะไม่ได้ทั้งหมดแต่อยากจะปรับกิจกรรมการเรียนรู้ให้มันมีลักษณะของการเป็น Active ก็สามารถที่จะเอาแนวคิดนี้ไปใช้ได้นะคะประเด็นที่1เลยนะคะกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยควรจะมีการใช้เครื่องมือการคิดเน้นการคิดของผู้เรียนการคิดของผู้เรียนสามารถพัฒนาได้อย่างหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้คำถามที่คุณครูใช้กันอยู่แล้วนะคะการใช้สื่อ ที่เป็นการกระตุ้นการคิดนะคะแล้วก็กิจกรรมต่างๆอาจารย์อยากจะแนะนำอีกอันหนึ่งที่ควรจะใส่เข้าไปในกิจกรรมการเรียนรู้ทุกครั้งและก็สามารถทำได้แน่นอนก็คือเรื่องของเครื่องมือการคิดนะคะซึ่งมีหลากหลายมากเมื่อกี้อาจารย์ก็ใช้ Fishbone Diagram นะคะซึ่งก็เป็นเครื่องมือการคิดชนิดหนึ่งฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยทำให้เด็กได้มีปฏิสัมพันธ์กับสถานการณ์มีการแลกเปลี่ยนกับเพื่อนผ่านการใช้เครื่องมือกระตุ้นคิดนะคะอันนี้ก็เป็น keyword ตัวที่1 keyword ตัวที่2ของ Active Learning ก็คือกิจกรรมเนี่ยต้องเน้นให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัตินะคะ การเรียนรู้ของผู้เรียนจะเกิดขึ้นได้ดีก็ต่อเมื่อผู้เรียนปฏิบัติ ย้อนกลับไปนะคะศาสตร์สำคัญของครูก็คือเรื่องของหลักสูตรนะคะองค์ความรู้สำคัญของคุณครูในเรื่องของการที่นำหลักสูตรไปสู่การปฏิบัตินะคะความหมายของตัวชี้วัดที่เรากำหนดเป็นเป้าหมายบทเรียนนะคะหมายถึงสิ่งที่เด็กรู้และทำได้ ดังนั้นกิจกรรมการเรียนรู้จะต้องสะท้อนการที่เด็กลงมือปฏิบัตินะคะเสร็จแล้วปฏิบัติยังไงล่ะนะคะปฏิบัติแบบหลากหลายนะคะเป็นเดี่ยวด้วยเป็นคู่ด้วยเป็นกลุ่มด้วยเป็นทั้งชั้นด้วยนะคะอันนี้ก็ ค่อยๆที่จะหมุนเวียนไปพิจารณาตามบริบทของสาระเนื้อหา อาจจะเดี่ยวคู่กลุ่มทั้งชั้นหรือทั้งชั้นก่อนกลุ่มคู่เดี่ยวหรือจะสลับไปสลับมาก็ได้นะคะเพื่อให้เด็กได้มีโอกาสได้เรียนรู้นะคะสอดคล้องกับ learning style ของเขาด้วยเหมือนกันนะคะประเด็นต่อไปค่ะเรื่องของการถาม การถามในที่นี้ถามโดยครูหรือถามโดยนักเรียนนะคะ คำถามที่ครูใช้ควรจะเป็นเรื่องของการกระตุ้นการคิดให้กับผู้เรียนด้วยนะคะมีระดับของคำถามนะคะที่สามารถพัฒนาเรื่องของพฤติกรรมการคิดของผู้เรียนนะคะถามอะไร ใครอะไรที่ไหนอย่างไรทำไมนะคะมากกว่าคำถามแบบใช่ไม่ใช่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นผู้เรียนเนี่ยนะคะก็ฝึกให้เขาได้ตั้งคำถามอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยสร้างกระบวนการให้เกิดการ active ทางความคิดได้นะคะถามเลยอยากถามอะไรก็ถามนะคะนี่ก็จะเป็น keyword ตัวที่3ต่อไปตัวที่4ค่ะเป็นเรื่องของการสะท้อนนะคะอย่างที่เราได้เรียนรู้มาแล้วว่าในการจัดการเรียนรู้เนี่ยนะคะการสอนกับการวัดและประเมินเนี่ยมันจะต้องไปด้วยกันนะคะมันมีทั้งภาพของการวัดประเมินแบบ formative แล้วก็แบบ summative นะคะแต่การที่ครูให้เด็กได้ฝึกสะท้อนคิดนะคะมันจะช่วยทำให้เราได้เห็นความคิดหรือได้รับรู้ความคิดของเด็กอย่างต่อเนื่องนะคะอยู่ในชั้นเรียนนะคะซึ่งการสะท้อนคิดเนี่ยเป็นทั้งครูสะท้อนด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็ให้เด็กๆได้ฝึกสะท้อน อาจารย์แนะนำเทคนิคการสะท้อนคิดเช่น sandwich model นะคะพูดถึงเรื่องของข้อดีก่อนนะคะแล้วก็พูดถึงประเด็นที่เราพบว่า มันอาจจะต้องปรับปรุงพัฒนาแล้วก็ให้ข้อมูลป้อนกลับหรือ cheer up หรือ ให้แนวทางว่าถ้าปรับปรุงผลงานแล้วเนี่ยจะผลงานจะดีขึ้นอย่างไรนะคะ เชียร์ชมนะคะแชร์แล้วก็เชียร์นะคะก็จะเป็นลักษณะ3ชอแบบนี้นะคะลองเอาจำง่ายๆแล้วเอาไปใช้ดูนะคะแล้วก็การเขียน journal เป็นเขียนการสะท้อนแบบที่เราได้เห็นภาษาเขียนของเด็กด้วยก็พัฒนาทักษะทางภาษาได้ด้วยแล้วก็หรือแม้แต่กระทั่งการดีเบตนะคะ กระบวนการหรือ keyword สำคัญเหล่านี้จะช่วยทำให้ห้องเรียนเนี่ยเด็กได้มีส่วนร่วมเด็กได้ลงมือปฏิบัตินะคะครูจะเห็นการเรียนรู้ของผู้เรียนและที่สำคัญคือครูจะเรียนรู้ไปกับเด็กนั่นเองนะคะนี่เป็นแนวทางหนึ่งที่นำมาฝากในเรื่องของการเลือกแนวทางการจัดการเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนค่ะ